พระคาถาพระขรรค์เพชรพระพุทธเจ้า พระคาถาพระขรรค์เพชรพระพุทธเจ้าบทนี้ ท่านว่าแม้นมีทุกข์กังวลใดๆ พึงสำรวมจิตสวดภาวนาพระคาถาบทนี้ ศัตรูจะพ่ายแพ้ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระพุทธเจ้าในพระคาถานี้ รวมเอาพระคาถา แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ไว้สิ้น เสกข้าวกิน เสกน้ำกินอยู่ทนอาวุธแลคุณไสยทุกชนิด ภาวนาเป็นประจำทุกวัน เทพเทวดาพุทธภูมิ มงคลเจ้าที่มาเป็นที่รักษามีอายุยืนคุ้มภัยอันตราย ถ้าจะลงใบมีดเป็นพระขรรค์มงคล แลเสกไส้เทียนสีผึ้งทำน้ำมนต์ก็ได้ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสิทธิพุทธังสมาธิ อิติสิทธิธัมมังสมาธิ อิติสิทธิสังฆังสมาธิ อิติสิทธิสุตตังสมาธิ อิติสิทธิวิเนยยังสมาธิ อิติสิทธิอภิธัมมังสมาธิ อิติสิทธินะโมพุทธายะสมาธิ อิติสิทธิปารมิตาสมาธิ อิติสิทธิตังมังรักขันตุสมาธิ